สวัสดีครับมาพบกับมูลมีพาแซ่บ Channel ดูบาอย่างหน่อยทั้งช่อง YouTube ผู้เก่าเพียงเนาะขอบพระคุณอย่างสูงเด้อพี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมให้แต่ละคลิปขอบพระคุณอย่างสูงพี่น้องเข้ามากดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นำน้องจากคนบ้านนอกของหน้าสั่งส่งน้อยๆอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านยังบ่ทันผ่านกดพันกินอยู่พี่น้องยังเดินอยู่ถนนดินแดงอยู่พี่น้องบ่ได้ขึ้นทางลาดยางเนื้อคอนกรีตน้ำหมู่เพิ่นพี่น้องมีอย่างน้อยเด้อเมนูพี่น้อง ย่างกะปูนาน้อยย่างกะปูนาน้อยพี่น้องกับตำบักหุ่งแซ่บๆยั่วๆพี่น้องมาพี่น้องมาแซ่บๆกันพี่น้องตำบักหุ่งเผ็ดๆยั่วๆแซ่บๆนัวด้วยน้ำปลาร้า สุดยอดเด้อพี่น้อง ความเผ็ดบอกบ่ถูกเนาะ ใส่สะตอบ้านนา อันใส่ปกติน้ำจ่อมที่แก่หลายเนาะหน้าฝน มีหมูมะนาวกินนกพี่น้อง ก็ต้องไปโลกับ ผักกาดขาวห่อ ดอกกระเจียวมื้อเช้าเก็บให้เขาเจ้าพี่น้อง ก็ได้ไปเบิ่งอีกได้สามตุ่ม ไก่กับก้นปวนพี่น้องกินน้ำได้ไก่น้ำ นั่งไทยอยู่หม่องเก่าพี่น้องมื้อฝนตกดินหมดมื้อพี่น้อง ไปไสมาไสก็บ่ได้จืนจื้อ สุดยอดพี่น้องกะปู สถานที่ก็เลี้ยงดึบเลี้ยงดึบ หน่อยๆมันดีครับพี่น้องกะปูนานี่ เป็นกะปูน้อยหลายพี่น้อง กะปูน้อยหลายกบน้อยหลาย เล่นตั้งแต่ 4 ทุ่มพุ่นพี่น้อง หมดมื้อบ่เว้น ได้โอกาสตำบักหุ่งกันนะ มาเห็นบักกะถินแก่หลาย กลับไปได้กะปูอยู่รอบพี่น้อง ใส่รอบลักน้ำทางหน้า ที่พี่น้องน้ำมันเพิ่น เอ้ย พี่น้องเอ้ย หน่อยๆ มันดีครับ ตำบักหุ่งกระจวดพี่น้อง นัวด้วยน้ำปลาร้า อยากได้เขียดหมูฮ้องพี่น้องยามคืน โอ้ย โพดปะ ฮ้องนำป่าเขา สิแฮงก็บ่แฮงพี่น้อง ตกบ่เป็นน้ำเป็นตอน รินมาแล้วก็ไป ออกมารินอีก มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ไปขายแรงงานอยู่ในเมืองหลวง หรือว่าอยู่ต่างแดนพี่น้อง มากินตำบักหุ่งนำอย่างน้อย กับย่างกะปูนา สุดยอด บรรยากาศฟังเสียงเถียงนาพี่น้อง เถียงนามีน้ำหง น้ำไฮ่นากระเจาะกระแจะ ผู้ใดเป็นโรคเบาหวานพี่น้อง หมากมะระขี้นก อันพันธุ์หน่วยใหญ่พี่น้อง อันนี้ตะกี้ก็หน่วยใหญ่อยู่ กลายพันธุ์แล้ว เม็ดมันฮอร์โมนผู้ชายเด้อพี่น้องเด้อ เม็ดมันอย่าถิ่มเด้อพี่น้อง ที่พี่น้อง น้ำมันกะปู เม็ดหมากมะระขี้นกอย่าทิ้งนะพี่น้อง พวกผู้ชายทั้งหลาย ฮอร์โมนผู้ชายพี่น้อง ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ว่ามันขม ก็บ่ขมแฮงพี่น้อง ส่ำพอดีน่ะ โยนดองกะปูให้ไก่กินนะพี่น้อง เขาเป็นยังบัน เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าให้งัวควายได้พี่น้อง เบิ่งข่าวหลาย อย่างน้อยก็ปวดหัวพี่น้อง ปวดหัวนำข่าว คันแข้วนำ เบิ่งไปเบิ่งมาก็ซีเรียส เหี่ยปาก โอ้ จวดครับพี่น้อง น้ำพริกแห้งกับพริกดิบใส่กัน เข้ากันครับพี่น้อง ย่างกะปูน้อยนา กับตำบักหุ่ง น้ำตาแตกพี่น้องมัน ป๊าด ความเผ็ดบ่ปานนี้ ความแซ่บบอกบ่ถูกพี่น้อง ป๊าด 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 เผ็ดครับพี่น้องมัน โอ้ น้ำมัน แมงกะปูพี่น้อง ว้าย กินจะมาเอื้อมพี่น้อง หมากพอใส่ก็แซ่บจับ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง มาเวิร์ด เข้ากันครับ เอามาคลิปนี้อย่างน้อยไว้ส่ำก่อนพี่น้องเนาะ คันพี่น้องมักคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นำพี่น้อง บ่ไหวพี่น้อง น้ำตาแตก โอ้ย จวดครับพี่น้องเนาะ อย่าลืมเพียงเด้อ จากช่องน้อยๆของคนเป็นน้องของหน้าสั่งสั่งหน่อยอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่าน คลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับเป็นเงินหมื่น นอนตื่นเงินแสน สวัสดีครับ